ณ ตำบลบางแก้ว จังหวัดศรีสะเกษเด็กหญิงยุพินวัย10 ขวบ กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนยางพารา เธอเดินถือกิ่งไม้ฟาดยอดหญ้าเล่นไปเรื่อยๆ จู่ๆงูตัวสีดำตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาอย่างรวดเร็ว ยุพินมองเห็นงูตัวนั้น แต่ด้วยความกลัว เธอกลับก้าวเท้าไม่ออกเหงื่อที่แตกพร่าไหลนองหน้าทันทีงูดำตัวนั้นเลื้อยมาใกล้เท้าของเธอนี่แน่ เสียงกิ่งไม้ฟาดลงไปยังงูตัวนั้น ทันทีงูดิ้น ด้วยความเจ็บปวดตายเสียเธอกลัวก็กลัว ยังจะเลื้อยเข้ามาอีกงูตัวนั้น จ้องเขม็งมาที่เด็กผู้หญิง ก่อนที่จะสิ้นลม ยุพินรีบวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ยุพินไปไหนมา แม่หนูเจองู แม่บอกแล้วว่าให้ใส่รองเท้าบูทงูมันเยอะ น้อยแม่ของยุพิน เธออาศัยอยู่กับสีรองผู้เป็นสามี ยุพินมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อสีเงินอายุ 13 ปี และน้องชายหนึ่งคนชื่อวันเฉลิมอายุ 7 ขวบ 5 ชีวิตอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ครอบครัวมีอาชีพหลักคือทำสวนยางพารา ตกกลางคืนยุพินฝันว่าตัวเองเดินเข้าไปในสวนยางพาราอีกครั้ง แต่ครั้งนี้บรรยากาศดูอึมครึมมีหมอกบางๆทั่วทั้งสวนยาง เธอเดินไปเรื่อยๆจู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ฮือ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 ยุพินเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อแขนยาวสีดำผ้าถุงสีดำก้มหน้ามองอะไรบางอย่าง แล้วก็ร้องไห้สึกสะอื้น นะคณะคณะเป็นอะไรคะ ผู้หญิงหยุดเสียงร้องไห้ ก่อนที่จะยกของบางอย่างไว้ในมือ ยุพินเดินเข้าไปใกล้ๆก็พบว่าในมือผู้หญิงคนนั้นคืองูสีดำตัวที่เธอตีตอนกลางวัน งูดำยุพินอุทานออกมาด้วยความตกใจ สิ้นเสียงหญิงสาวคนนั้นก็หันหน้ากลับมา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเกล็ดงู เธอแลบลิ้นออกมาก่อนที่จะแยกเขี้ยว ยุพินตกใจร้องตะโกนทันทีช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยยุพินยุพินยุพินเป็นอะไรพี่ช่วยด้วย ช่วยอะไรงูผู้หญิงหน้ามันเป็นงูยุพินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทา มันก็แค่ความฝัน นอนเถอะพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นไปโรงเรียนอีก ยุพินนอนหลับหลับตื่นตื่นด้วยความกลัวจนถึงรุ่งเช้า พี่น้องทั้งสามคนรีบตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัว ก่อนที่จะไปรอรถประจำทาง วันเฉลิมและยุพินเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนบ้านหนองนอก ส่วนสีเงินพี่สาวเรียนมัธยมที่โรงเรียนมัธยมบางแก้ว เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงยุพินรีบนำกล่องข้าวที่แม่ห่อให้ออกมากิน กับเพื่อนๆจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงสะอื้นของผู้หญิงหน้างูยุพินเหงื่อแตกพร่าสายตาพร่ามัว ก่อนที่จะลงไปชักดิ้นชักงอที่พื้น เพื่อนๆรีบไปตามคุณครูทันที ครูประกอบคะช่วยด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นหนูดียุพิน ยุพินเป็นอะไรอยู่ๆเขาก็มีอาการชัก ครูประกอบรีบวิ่งไปดูยุพินอย่างรวดเร็ว ยุพินถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลทันที แต่เมื่อหมอตรวจดูอาการ กลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเป็นยังไงบ้างครับหมอเด็กนักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ผมตรวจดูอาการแล้วไม่พบอาการป่วยใดๆนะครับ แล้วทำไมเด็กถึงมีอาการชักเกร็งล่ะ อันนี้ผมขอยืนยันว่าผมตรวจทุกอย่างแล้วเด็กไม่เป็นอะไรเลยครูประกอบจึงพายุพินไปส่งที่บ้านพี่ศรีรองลูกเราเป็นอะไรทำไมไปโรงเรียนแล้วชักล่ะ หรือลูกจะเป็นโรคหัวใจ พาไปหาหมอเฉพาะทางดีกว่า ทั้งสองคนจึงพายุพินไปหาหมอเกี่ยวกับโรคหัวใจ แต่ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมลูกไม่ได้มีอาการใดๆเวลาผ่านไปนับเดือนยุพินมีอาการชักบ่อยๆ แต่จะชักเฉพาะตอนไปโรงเรียนเท่านั้นครูประกอบจึงเรียกพ่อแม่มาคุยเป็นการส่วนตัว คุณพ่อคุณแม่ครับเด็กมีความเครียดอะไรหรือเปล่า คุณครูหมายถึงลูกผมเครียดหรือครับผมหาสาเหตุทางอื่นไม่ได้เลยครับเด็กชักเฉพาะที่โรงเรียน หรือว่ายุพินจะโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่หรือเปล่า ครูครับ ผมถือว่าให้เกียรติครู ผมจะพูดดีๆยุพินถูกเลี้ยงมาอย่างดี และผมคิดแค่ว่าลูกผมจะป่วย โดยที่หมอยังหาสาเหตุไม่เจอ ถ้าคุณครูพูดแบบนี้งั้นผมคงต้องให้ยุพินหยุดเรียนสักพักก่อน เปล่า นะครับผู้ปกครองผมแค่หาสาเหตุที่เด็กเป็นอย่างนี้แค่นั้น สีรองและน้อยกลับบ้านมาด้วยความโมโห เพราะทั้งสองเป็นห่วงลูกมาก ยุพินหยุดเรียนหลายวัน จู่ๆเที่ยงวันหนึ่ง เธอมีอาการชักเกร็งจนพ่อและแม่ตกใจเป็นอย่างมากเพื่อนบ้านต่างพากันวิ่งมาดูเวลาผ่านไปประมาณ10 นาทียุพินก็มีอาการเป็นปกติไอ้สีรองเอ้ยข้าว่าลูกเองต้องโดนของอะไรบางอย่างหรือเปล่าเองลองพาไปหาแม่ทองดำเถอะ แม่ทองดำหมอผีนะหรือผมไม่เชื่อหรอกข้ารู้ว่าเองไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ข้าสงสารนางยุพินมัน ถ้ามันโดนจริงๆมันจะได้หายไม่ต้องทรมานสีรองคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจไปเชิญแม่ทองดำมาที่บ้าน แม่ทองดำใช้ผ้าปูบริเวณหลังบ้าน ก่อนที่จะใช้เลือดไก่และเครื่องบูชาหลายอย่าง แล้วท่องคาถาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะหยุดและนั่งในท่าสมาธิ เมื่อแกลืมตาขึ้นก็พูดออกมาทันทีข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว อะไรหรือแม่ทองดำข้าถามหน่อย ในสวนยางพาราของเองช่วงนี้มีงูเยอะใช่ไหมใช่เจ้าแม่น้อยตอบทันทีฉันต้องกรีดยาง มีงูเห่าที่ไหนไม่รู้มากันเต็มไปหมด ยุพินเองเคยตีงูตายหรือเปล่าใช่จ้าป้า หนูตีงูตายหนึ่งตัวอืมเสียงพึมพำในลำคอของหญิงชรางูที่เองตีตายมันเป็นลูกของงูเจ้าที่เองจึงโดนสาป ให้ชักเกร็งเหมือนกับงูที่เองตีตาย แล้วมีวิธีแก้หรือเปล่าแม่ทองดำงูนั่นขอศาลหนึ่งศาลตั้งอยู่ริมทางน้ำไหลผ่านใช่ในสวนยังมีทางน้ำเล็กๆไหลผ่านจริงๆเองตั้งศาลตรงนั้นแล้วยุพินจะกลับมาเป็นปกติ ได้จัดฉันจะลองดู สองผัวเมียช่วยกันตั้งศาลไม้เล็กๆเสาเดียว ที่มีหลังคาและประตูบริเวณทางน้ำไหลผ่าน หลังจากตั้งศาลยุพินก็กลับไปเรียนปกติ และไม่เคยมีอาการชักเกร็งอีกเลย และที่น่าแปลกงูที่เคยมีชุกชุมในสวนยางพารากลับหายไปจนแทบจะไม่เจออีกเลย จบแล้ว บางครั้งเราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำร้ายสัตว์ก็ตาม แต่เมื่อทำร้ายไปแล้วสัตว์ย่อมมีความรู้สึก และบางครั้งสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนั้น อาจจะมีปะปนกันไป เราจึงต้องดำรงชีวิตด้วยสติด้วยความไม่ประมาท